ไปเลยจ้า ปลายทางคือพัทยา เอาข้าวไปทั้งเบิดสี่กระสอบ ข้าวเจ้าแล้วก็ข้าวเหนียวสองกระสอบ ข้าวเจ้าสองกระสอบ สิ่งสำคัญคือปลาร้าจ้ะทุกคน เยอะมาก สองกระปุกจ้ะ นี่อีกหนึ่งกระปุกเนาะ รวมทั้งหมดเป็นสองกระปุก มีมะนาวด้วย ใบมะกรูด ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด ที่สำคัญคือเม็ดกระถินห้ามขาดเด้อ นี่ลิ้นจี่ก็หลายกิโลคือกัน นี่ก็คือพริกป่น น้องสาวบอกว่า อย่าขาดนะ พริกป่น จะเอาไปซาวข้าวปุ้นมาซะ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด อันนี้คือส้มแหนมจ้ะ ส้มเนื้อจ้ะทุกคน ยังเหลือปลาอีก ยังเหลือปลาอีก ยังไม่ได้เอามา เดี๋ยวไปเอาปลาก่อน <laughs> ในนี้ก็จะมีปลา ปลาน้ำโขงจ้ะทุกคน ปลาน้ำโขงเต็มเลย อะไรนี่ ไก่ด้วย นี่ไง อ้อ มันเชื่อม ขนาดมันเชื่อมก็เอาไป โอ้ย น้องเงือดไหล แล้วก็มีไก่บ้านนำ มีปลาน้ำโขง มีไก่บ้าน แล้วก็มีมันเชื่อมจ้ะ อยู่ในนี้ อัดน้ำแข็งไปเนาะ พี่อยากเสนอมะม่วงสองเข่ง สองเข่งใหญ่เลย อันนี้อะไร โอ้ หน่อไม้จ้ะ หน่อไม้ต้มจ้ะ หน่อไม้ต้มนำ อันนี้คือหน่อไม้ต้มจ้ะ เสร็จเรียบร้อย ข้าวอีก ในรถอีกสามกระสอบ ทั้งหมดเจ็ดกระสอบจ้ะทุกคน ไป บาดนี้ ขึ้นรถได้ นึ่งข้าวไปกินระหว่างทางนำ แบบว่าเฮาสิบ่จอดเลยจ้ะ จอดครั้งเดียวก็คือตอนเที่ยง เที่ยงคือเที่ยง ยามไหนก็คือจอดตรงนั้นเลยจ้ะทุกคน แล้วก็จะทอดเนื้อไปด้วย มาดูตาเวททอดเนื้อเอาขึ้นไปกินบนรถ ทอดเนื้อเอาขึ้นไปกินเทิงๆ รถ มีทอดเนื้อกับหยัง แหนม สองอย่าง <laughs> คนที่ตื่นเต้นที่สุด ใคร มะเฟือง เออ เอาไปไว้ข้างหน้า เอาไว้กิน คุณนะ <laughs> เขาเอาขึ้นรถทุกกระสอบแล้วบอ ป๊าดจ้ะทุกคน <laughs> ของฝากเนี่ย โดยเฉพาะปลาแดกห้ามทำหล่นนะ <laughs> ของฝากจ้า <laughs> ขาดบ่ได้คือติ๊บข้าว ป๊าด ติ๊บข้าวขาดบ่ได้ก็คือติ๊บข้าว เดี๋ยวเอาถุงให้ ไป
จะไปไหน
ขึ้นรถกัน ไปเลยข้างหลังเลยลูก เฟืองอยู่ข้างหลัง เราจะเหมาหลังเลยนะ ยายบอกว่าให้เอาไว้ตรงข้างหน้า
บ่เป็นหยัง เรื่องแถวนี้เลย
ไปทั้งหมดกี่คน หนึ่ง ขวัญ จองคนละเบาะเลยเนาะ คุณพี่ปาล์มยังไม่เสร็จเลย หันหน้ามาดิ
ยังไม่เสร็จเลยค่ะ
หันหน้าไม่ได้ ยังไม่เสร็จเลย หนุนตะเวนนั่งคนเดียวข้างหน้าคุณ บื้ย เหมาคนเดียวเลยตีข้างหน้านั่น
อ้วนให้ไปนั่งนะพอมันนะ
กับโดเด้อ สองคนเด้อ
พี่โด
อ่าฮะ ออกเดินทางกี่โมงนี่
ไปเลยเลยนี่
บอ ตอนนี้กี่โมง
ตอนนี้ตี 5
ตอนนี้ออกเดินทางแล้วจ้า ตี 5 15 นาที ไหน
รอก้อนคำอีกสองก้อน
เฟือง แล้วเราจะไปรับพี่โดจ้ะ รับพี่โดกับรับไอ้อะไรนะ แอดมินของยายวีเนาะ แอดมินยายวีเด้อ
ก้อนคำสองก้อน
สองคนจ้ะทุกคน ไปทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดคน แปดกับคนขับจ้ะทุกคน รถแบบว่าง รถว่างมาก
ใช่จ้ะ นั่งข้างหน้าคนเดียว ไม่ใช่นั่งข้าง
ส่วนหลายสิเป็นของ รถว่างมากเลย
เออ ของไปฝากอ้ายฝากน้องมีเบิด มากล้วยไปอย่าง
<laughs> มีทุกอย่างตะเวทว่า
ประเทศ
ไปเลยจ้า ไปทางคือพัทยา พี่โดยังไม่ตื่นเลย <laughs> มาอุ้มเอาอยู่ในบนนอนเลย นอน ไอ้นอนตักตัวได้ไหมทางหัวฮะ
เออ มันอยู่ของมันนั่นแหละ
อ๋อ เออ มันรับพี่โด พี่โดยังนอนอยู่เลย ยังไม่ตื่นเลย ไม่เก่งเหมือนน้องเฟืองเลยเนาะ เสร็จแล้ว รับหมดทุกคนแล้ว แค่นี้แหละ หนุนตะเวทจองข้างหน้าเลยกับพี่โด ทางนี้ก็จองอีกหนึ่งเบาะ ทางนี้อีกหนึ่งเบาะ ยายวิจองหลังอีกหนึ่งเบาะ แค่นั้นเลยจ้ะทุกคน ไปทางพัทยา
หามาอีกไปไม่นำอยู่
พี่ปาล์ม
เข้าไหนวะเขา
<laughs> พี่ปาล์มเมารถ พี่ปาล์มเมารถ อันขึ้นภูพาน ลงจากภูพานพุ้น ดมยาแล้ว <laughs> เมาภู เมาภูพาน ทางคดทางเคี้ยวหลาย <laughs> เมารถ
ดำเลย
<laughs> ตาดำข้างนึง บ่ดำข้างนึง <laughs> เมารถมากเลย โอ้ย พาเข้าในเมืองก็ยังพายกระติบข้าวมาอยู่เนาะ คุณ โอ้ย
เนื้อส้มเนื้อ
พุ้นนะ พุ้นนะ เห็นบ่ พาเข้าในเมืองมาพุ้นนะ ศูนย์อาหารแท้ๆ ยังพายกระติบข้าวมากินกับนั้นอีก
เออ
โอ้
เอาขวดแบบเล็ก
มาจอดปั๊มน้ำมันวังน้ำเขียว มีฮอต KFC โอ้ มีจุดชมวิวด้วย วังน้ำเขียวจ้ะทุกคน ตอนนี้กำลังอยู่ที่บนทางด่วนจ้ะทุกคน อีกประมาณ 30 กิโลก็ถึงพัทยาแล้ว ตอนนี้ก็ 6 โมงหน่อยๆ นี่แหละ ออกมาตั้งแต่ตี 5 ใกล้จะถึงแล้วจ้า ถึงพัทยาแล้วจ้า ถึงหรือยังพัทยา ถึงแล้ว ถึงพัทยาแล้ว แล้วเราก็จะตรงไปบ้านพี่สาวเลย
เพื่อ
เราจะตรงไปบ้านพี่สาวเลย
บ้านเราเป็นทะเลขนาดนั้น
ถึงแล้วจ้า ร้านนวดของพี่สาว นี่ ลาล่า โอ้ย อ่ะ ข้ามไปเลย ข้ามไปปั๊ม ถึงแล้วจ้า มา ขึ้นไป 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 ยายอยู่ไหน ยายนาฏอยู่ไหน มา มันจะเป็นห้องสอง สอง ดูดิ แล้วทำอะไร ทำห้องอีกเหรอ โอ้โห ทำห้องอีก ทำห้องอีกสองห้อง มีแอร์ด้วย มา ทำห้องอีกสองห้อง มาดิ นี่ มาฮอตจนได้ โอ้ย เออ เห็นป้ายเอา ร้านนวดพี่สาว ส่วนของน้องจะเป็นนวดเท้า น่าจะเป็นส่วนของนวดเท้านะคะ ส่วนข้างในก็จะเป็นนวดตัวนวดหมดทั้งตัวเนาะ มีกี่เตียง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีทั้งเบิดห้าเตียงจ้ะทุกคน นี่นวดเท้าเอามาไว้ข้างในด้วยอันหนึ่ง เออ แอร์เย็นฉ่ำเลย อันนี้ก็เป็นนวดเท้าเนาะ นวดเท้า อันนี้คือบริเวณข้างในนวด ร้านนวดจ้ะ